ทานข้าวอย่าลืมทานข่าวเติมอาหารใส่ท้องเติมสมองหรือเปล่า เติม วิตามินข่าว สวัสดีครับคงไม่มีใครที่ไม่รู้จักวันสำคัญวันนี้นะครับ12 สิงหาคมวันแม่แห่งชาติใน1ปีมีวันแม่1วันครับแต่สำหรับแม่แล้วทั้ง365 วันคือวันของลูกวันนี้วิตามินข่าวขอนำเรื่องราวที่หลายคนจำไม่ได้มาเล่าให้ฟังครับ
เมื่อแม่รู้ลูกมาอยู่ในท้องแม่ จึงแน่วแน่ปกปักรักษา สายรกคือสายรักไม่ล้างลาแม่ส่งอาหารให้ผ่านสายสะดือ ยิ่งท้องโตโยเยยิ่งย่ำแย่ นั่งนอนยืนลำบากแท้ยังยึดถือ หนักเหนื่อยเจ็บยันลูกคลอดปลอดภัยคือ แม่ได้ชื่อว่าแม่แม่ภูมิใจ
ตลอดระยะเวลา 9 เดือนที่แม่อุ้มท้องของเรานะครับมีอะไรเกิดขึ้นกับแม่มากมายครับทั้งร่างกายและจิตใจอารมณ์ก็แปรปรวนง่ายปอดไตหัวใจทำงานอย่างหนักแม่ต้องแบ่งอากาศให้ลูกได้หายใจช่วงเวลาที่แม่เจ็บท้องก่อนคลอดแม่ทรมานที่สุดครับวันเกิดของเราคือวันที่แม่เจ็บปวดที่สุดในชีวิตครับ
ลูกยิ้มแต้แบเบาะบนบอกฟูก มือเท้าเนื้อกายลูกนุ่มเนียนใส หลับนานตื่นดูดนมแล้วหลับไป หลับแล้วตื่นแม่ดีใจให้ดูดนม ปากน้อยดูดจวบจวบช่างจิ้มลิ้ม สัมผัสละมุนอุ่นอิ่มอร่อยสม หลับตื่นร้องอึฉี่แม่เชยชม เหนื่อยกายแท้แม่ลื่นลมสมฤทัย
น้ำนมแม่เป็นทั้งน้ำและอาหารที่ดีที่สุดของลูกครับ6 เดือนแรกนะครับลูกสามารถดื่มแต่น้ำนมแม่โดยไม่ต้องดื่มน้ำอะไรเลยก็ได้ครับน้ำนมแม่ยังเป็นภูมิต้านทานโรคภัยไข้เจ็บให้กับเราได้เป็นอย่างดีแต่ในช่วงที่เราดูดนมแม่แม่ต้องทนเจ็บเพราะหลายครั้งลูกเผลอไปกัดเต้านมของแม่ครับ
จากแบเบาะลูกนั่งคานไม่นานเนิ่น เริ่มหัดยืนลูกอยากเดินทำไม่ได้ ลูกโยงโย่ง เกาะยันยืนแม่ห่วงใย ตั้งไข่ล้มไม่เป็นไรเริ่มใหม่ทำ ก้าวแรกลูกเดินได้สุขใจแท้ คำแรกลูกเรียกแม่แม่ชื่นฉ่ำ เลี้ยงลูกจนเติบใหญ่ปลื้มใจล้ำ ลูกอาจจำไม่ได้แล้วไม่เป็นไร
ในท้องแบเบาะต่อแตะทั้งหมดนี้คือเรื่องจริงที่เราอาจจะไม่เคยรู้และจำความไม่ได้แต่วันนี้ลูกทุกคนได้รู้แล้วจงอย่าจำและทำเพียงแค่วันนี้วันเดียววันแม่
สิ่งดีๆที่แม่ทำให้เรา ลูกๆหลายคนรู้แล้วและลูกล่ะอยากรู้ไหมว่าแม่อยากเห็นลูกของแม่เป็นอย่างไรบ้างไม่ใช่เรื่องยากไม่ใช่เรื่องใหญ่มันเป็นแค่เรื่องเล็กๆแม่ขอแค่นี้
แม่ขอเพียงลูกยิ้มได้ใจแม่ชื่น
ขอลูกตื่นพร้อมตะวันขันพร้อมไก่
ขอลูกอึทุกเช้าแม่ดีใจ ขอลูกกินผักได้กินอยู่ดี
ขอลูกสุข สนุกอ่านนิทานเพลิน
ขอลูกเดินถูกทางถูกวิถี
ขอลูกแปรงฟันได้ถูกวิธี
ขอลูกมีนกน้อยในดวงใจ
ขอลูกจดจำคำสอนแม่
เหนื่อยแท้แม่อดทนเพื่อลูกได้
ลูกอาจลืมเรื่องราวครั้งเยาว์วัย
แต่ไม่มีแม่คนไหนลืมลูกได้เลย
ขอให้คุณแม่ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะครับ
หนูรักแม่ครับ
ชมรายการย้อนหลังและร่วมสนุกกับกิจกรรมดีๆมีสาระทุกสัปดาห์ได้ทาง Facebook ของเราครับพร้อมลุ้นรับเสื้อยืดเสริมภูมิต้านทานจากวิตามินข่าวครับสวัสดีครับ